สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณอีกแล้วนะคะ กับช่วง Ab Section with the Playground Ball ค่ะ แน่นอนค่ะ พระเอกของเรานะคะ ลูกบอล วันนี้กูจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายช่วง ab ค่ะ แต่วันนี้จะมีพิเศษหน่อย เพราะว่าเราจะใช้หลังล่างเยอะขึ้น อย่างที่คุณเคยเกริ่นในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ หน้าท้องด้านหน้าของเราตรงข้ามกับหลังล่าง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำหน้าท้องของเราแข็งแรงแน่นอนค่ะ หลังล่างเราแข็งแรงแน่นอนนะคะ ไม่แค่ช่วงหลังล่างกับหน้าท้องนะ upper body ของเราก็จะยิ่งแข็งแรง เพราะทำไมเมื่อหลังล่างเรานะคะมีกล้ามเนื้อแล้วแน่นอนค่ะ หลังล่างเราจะไม่ค่อยงอ แล้วก็จะไม่แอนในขณะที่ทำออกกำลังกายในท่าต่างๆของ Physique นะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วแนะนำอย่างหนึ่งค่ะ thin mat ค่ะ หรือเสื่อโยคะก็ได้นะคะ ถ้าที่บ้านไม่มีใช้ผ้าปูรองค่ะ ผ้าหนาๆเลย ใช้รองรับ support หลังล่าง หรือช่วงกระดูกได้นะจ๊ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปกันค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เรานอนหงาย วันนี้กูจะแนะนำท่า alternate V up อ่ะ นอนหงายไปเลยนะคะ คิดถึง neutral spine ค่ะ กดท้องน้อยของเราจำได้ไหมท้องน้อยของเราคือช่วงไหนสองและใต้สะดือของเราตรงนี้สองกำปั้นตรงนี้เลย ดึงเข้าไปลงไปที่พื้น ก้นกบลงพื้นสองขาเหยียดออก ฮะแผ่นหลังช่วงบนวางไว้ติดพื้นค่ะ หยิบพระเอกของเราค่ะ playground ball หลังศีรษะ เหยียดลำตัวยาวๆนะคะซี่โครงกดลง หายใจเข้าออกพร้อมแล้วขาขวาค่ะ งอขึ้นขึ้นมา แล้วกลับลงไป เปลี่ยนเป็นขาซ้ายค่ะ แล้วกลับลงไป ฮะแบบนี้นะคะ หัวเข่านะคะ เวลางอเข้ามาอยู่เหนือสะโพก ขึ้น ลง หายใจตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะทำ ab แขม่วหน้าท้องยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ การหายใจเราใช้กระบังลม พร้อมแล้วตรงนี้ค่ะ เวลางอหัวเข่าขึ้นมา ยกศีรษะขึ้น ใช้ upper ab ค่ะ ดันขึ้นมา หัวไหล่ต้านขึ้นมาเลยนะคะ หยิบบอลมาค่ะ แตะลงไปที่ข้อเท้า ทำช้าแบบนี้ เอากล้ามเนื้อขึ้นมาสูงๆ ยับถูกต้องเอา upper ab ดันขึ้น ดันหน้าอกขึ้นมา หาหัวเข่า เรามี playground ball ไว้ค่ะ จะได้ดูแผนยาวๆ เหยียดทุกอย่างต้านน้ำหนักเข้าไว้ พร้อมแล้วเร็วขึ้นได้ไหมค่ะ down left หายใจดึงตัว ใช้กำลังให้มากที่สุด ตอนนี้มันเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นกำลังท้องน้อย กำลัง upper ab ทำงานต่อเนื่องเลย ยืดตัวยาวๆ หลังไม่โค้งงอนะคะ หน้าท้องเราดันขึ้นขึ้นมาไว้ เหยียดหลังล่างให้สูง สวยงามค่ะ ขออีกนิดนึงที่รักค่ะ modify form งอเข่า ถ้าใครไหวแล้ว ลองเหยียดข้อเท้าขึ้นไป ยืดหัวเข่าไว้อ่าฮะ alternate V up พับลำตัวขึ้นไว้ค่ะ เอาหัวเข่ากับหน้าอกเข้าหากัน พยายามยืดหลังอ่าฮะ มีบอลเข้าไว้ เหยียดออกไป ยืดสี่ข้างอ่าฮะ modify form งอหัวเข่าเหมือนตอนแรก ได้เลย ดึงท้องเข้าไว้ค่ะ exhale inhale ตลอดเวลา bring up down up down ท้องน้อยทำงาน upper ab ทำงาน lower back ทำงานวู้ทวงทวงเข้าไว้ที่บอล คิดถึงเอาบอลแตะไว้ที่ toe ข้อเท้าอ่ะฮะ ดึงตัว สู้ๆที่รัก หน้าท้องทำงานต่อเนื่องค่ะ yes หายใจเข้าออกขออีก10ที 10 9 เวลายกขึ้นยืดตัวยืดอกเข้าไว้ หลังยาวๆ ขออีก5ทีนับ4ค่ะ นับอีก3ขออีก2สุดท้ายแล้วเหยียดแขนเหยียดขายาวๆ งอหัวเข่าเข้ามาค่ะ ยืดหน้าท้องกันก่อนอ่ะฮะ รู้สึกหน้าท้อง burn ๆแล้วใช่ไหมคะ ไม่จบค่ะ เราขอพักกันก่อนนะ หันมา forearm plank เลย ข้อศอกใต้หัวไหล่ ฝ่ามือวางไว้ที่พื้น กระดกข้อเท้าหนีบหัวเข่า ยืดตัวยาวๆ run your knee ขวาซ้ายขวาซ้าย หัวไหล่สะโพกหันลงไปที่พื้นเลย ล็อกหน้าท้องเข้าไว้ค่ะ ดึงตัวยาวๆบีบสะบักให้กล หัวเข่า tap ลงไปที่พื้นทีละข้าง พร้อมแล้วเร็วขึ้น หัวไหล่หน้าอก สะโพกนิ่งให้มากที่สุดอ่ะฮะยืดหน้าท้อง ในขณะเดียวกันนะคะ ยังคงทำงานที่หน้าท้องอยู่นะ ขอ work out ขอ 10 วินาที นับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 กลับมานอนหงายค่ะ เอาไรเราเลยท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่ง นั่งไว้เลยค่ะ ฝ่าเท้าวางไว้ที่พื้น หนีบหัวเข่าหากัน หยิบเพกาบอลไว้ตรงกลางอก เราทำ Russian twist นะคะ เปิดหัวไหล่บีบสะบัก โน้มตัวไปข้างหลัง ล็อกหน้าท้อง สังเกตหลังล่างคุณจะไม่งอ หลังล่างคุณจะไม่แอน เปิดหัวไหล่ เปิดหน้าอกหันไปข้างบนเพดาน 45 องศา พร้อมแล้วบีบบอล เอาบอลไว้กลางอกค่ะ relax หัวไหล่นะคะ บีบไว้ ใช้กล้ามเนื้อหน้าอก ใช้กล้ามเนื้อหัวไหล่ ต้นแขน บีบบอลนอกจากใช้หน้าท้องแล้ว upper body นะคะ สร้างความแข็งแรงด้วย กระดกข้อเท้าค่ะอ่ะฮะถ่ายน้ำหนักมาที่หน้าท้องนะคะบีบ บีบ keep your squeeze หายใจ พร้อมแล้ว hold your squeeze หันไปทางขวาตรงกลาง ซ้าย ตรงกลาง เอาบอลอยู่กลางอกเข้าไว้ค่ะ ตอนนี้เป็น oblique twisting yes ขวา กลาง ซ้าย กลาง ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองหา balance ที่ช่องท้องได้แล้วลองค่ะ ลองถ่ายน้ำหนักดีๆ ยืดหน้าท้องเอาไว้ แล้วยืดหลังล่างเอาไว้ alright ทุกคนค่ะพร้อมแล้ว ยกขาขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วทำต่อเนื่อง twist อ่าฮะ double beat ได้ไหม ขวา ขวา ซ้าย ซ้าย เวลายกหัวเข่าขึ้นมา หนีบหัวเข่าหากัน เอา balance มาอยู่ตรงกลาง เอา balance มาอยู่ที่หน้าท้อง เอา balance มาอยู่ที่สะดือ หลังไม่โค้ง หลังไม่งอ single time ค่ะ ขวาค่ะ ซ้ายค่ะ ขวาค่ะ ซ้ายค่ะ yes ถ่ายน้ำหนักดีๆ เร็วขึ้นให้กว่านิดหนึ่ง เมื่อไหร่ที่เราเร็วขึ้น เราทำได้น้อยลง เล็กลง กระชับ oblique สองฝั่ง กระชับให้มากที่สุด เราเหลือแค่ไม่กี่นาทีค่ะ หนีบหัวเข่าเข้าไว้ คราวนี้ลองเอาบอลมา tap ที่พื้น เราจะได้ช่วง upper oblique ด้วย หนีบเข่าหากัน ไม่เป็นไรเลย ถ้าใครจะวางขาทำได้ทำโดนตัวนี้ หนีบเข้ามา ยับ ดึงเข่าเข้ามาหาอก เหลืออีกนาทีเท่านั้นค่ะ ไป right left right left วู้ exhale inhale นะคะ ดึงหัวเข่าหากันมากที่สุดเลย right left right left alright นะคะขออีก 20 วินาทีนะคะ เราจะจบที่นอนคว่ำนะคะ อ่ะหนีบหัวเข่าดึงตัว alright อีก 10 วินาทีสุดท้ายเปิดหัวใจล็อกหน้าท้อง ไปที่ 9 8 7 6 5 4 3 2พลิกคว่ำค่ะ เหยียดบอลยาวๆ สองขาวางไว้ที่พื้นค่ะ ค่อยๆ roll บอลเข้า ค่อยๆ roll บอลออก บอลเข้า หมดไปแล้วนะคะกับ 7 นาทีนะ ดึงตัวยาวๆให้ก่อนเลย ยืดหน้าท้อง ใช้หลังล่างเป็นตัวฮุกไว้ ขออีก 2 ทีนะคะ last one ค่ะ we hold chest up สองขาเหยียดขึ้นแล้วว่ายน้ำให้หน่อย กดให้ไหล่ลงพื้นนะคะ วันนี้ยืดหน้าท้องกันหน่อยนิดนึงนะคะ ขอ10ค่ะ 9 8 7 6 ค่ะ 5 4 3 2 อ่ะ hip back child pose ค่ะ ส่งสะโพกมาที่ส้นเท้านะคะ เหยียดหลังไปยาวๆ หายใจเข้า หายใจออก ยืดหลังล่างด้วย นับ 3 ค่ะ นับ 2 ค่ะ แล้วสุดท้ายก็ค่อย roll ตัวเองขึ้นทีละช้าๆนะคะ ทีละข้อส่วน วันนี้จบแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะกับแอปและพระเอกของเรา Playground Ball หวังว่าทุกคนนะคะได้ประโยชน์และก็ได้ความรู้กับการใช้แอปนะคะ ตั้งแต่ช่วงบนช่วงกลางช่วงล่าง แน่นอนค่ะ ที่คุณเคยบอกตั้งแต่ต้นคลาส เมื่อไหร่ที่ผนังด้านหน้าของเรานะคะ หรือช่วงแอปของเราแข็งแรงอยู่แล้วจะ support หลังล่าง และเมื่อไหร่ที่กล้ามเนื้อหลังล่างเรามีกล้ามเนื้อ มันก็จะพยุงช่วง upper body นะคะ ช่วงบนของเราให้มี posture ที่สวยงามค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก่อนจากการถ้าใครสนใจโปรโมชั่น หรืออยากเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะคะ ไปได้เลยค่ะที่เว็บไซต์ Physique 57 Bangkok หรือสอบถามได้ที่ Line @Physique57 สำหรับวันนี้กุลและลูกบอลขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย